แสงแดดอ่อนๆยามเช้าสาดส่องผ่านหลังคาสังกะสีที่ผุพัง ลงมายังใบหน้าของเด็กหญิงตัวน้อย มีนามว่าฝน ดวงตากลมโตของเธอนั้นเบิกกว้าง ด้วยความหิวโหย ท้องของเธอร้องดังกึกก้อง ยิ่งกว่าเสียงฟ้าคำราม ร่างกายอ่อนแอไร้เรี่ยวแรง ฝนอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายอีกสองคน ในกระท่อมหลังเล็กๆ ครอบครัวของเธอนั้นยากจนข้นแค้นยิ่ง พ่อของเธอป่วยหนัก ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้ แม่ของเธอต้องทำงานรับจ้างรายวันในไร่นาของชาวสวน รายได้เพียงน้อยนิด จึงไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในบ้าน เช้านี้ก็เช่นเคย ฝนไม่มีอาหาร เธอลุกขึ้นจากฟูกเก่าๆ มองไปรอบๆกระท่อม ฝนมองหาเศษอาหารที่เหลือจากเมื่อคืน แต่ก็ไร้วี่แวว แม่ ฝนหิว ฝนร้องด้วยเสียงแผ่วเบา แม่รู้ลูก แม่ก็หิวเหมือนกัน แม่ของเธอตอบด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง ใบหน้าของเธอดูซีดเซียว ไร้ซึ่งรอยยิ้ม ลูกดื่มน้ำประทังความหิวไปก่อนนะลูก ฝนกลั้นน้ำตา รู้สึกสงสารแม่ยิ่งนัก ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ฝนรีบลุกไปเปิดประตู เธอพบกับหญิงสาวรูปงดงาม มีนามว่ามณี มณียิ้มให้ฝนอย่างอ่อนโยน สวัสดีเจ้าตัวน้อย ฝนอึ้งไปชั่วครู่ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อ แม่ของเจ้าอยู่ไหมจ๊ะ มณีถาม อยู่จ้ะ มณียื่นตะกร้าใบใหญ่ให้แก่ฝน ในตะกร้านี้มีอาหาร มีเงินแล้วก็ของมีค่า เจ้านำไปให้แม่ของเจ้านะ ฝนรับตะกร้ามาด้วยความประหลาดใจ ขอบใจนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ดูแลตัวเองและครอบครัวดีๆด้วยล่ะ พี่ไปแล้วนะคนเก่ง มณีพูดแล้วก็เดินจากกระท่อมนั้นไป ฝนรีบนำตะกร้าเข้าไปในกระท่อม เธอเปิดดูแล้วก็พบกับอาหารมากมาย ข้าวสวยร้อนๆ แกงจืดผักกาดขาว ไข่เจียว ปลาทูทอด เงินและก็ทองคำจำนวนหนึ่ง แม่ดูนี่สิ ฝนร้องด้วยความดีใจ แม่ของฝนมองดูอาหารในตะกร้าด้วยความตกตะลึง ใครเอามาให้เราหรือลูก ผู้หญิงคนหนึ่งจ้ะแม่ นางมาเคาะประตูแล้วก็ให้ตะกร้าใบนี้แก่ข้า นางบอกว่านางชื่อมณี แม่ของเด็กน้อยยิ้มอย่างดีใจ มือก็หยิบอาหารและของในตะกร้าขึ้นมาดู ด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า คงจะเป็นบุญของเรานะ ที่มีคนจิตใจดีมาช่วยเหลือ เย็นนั้น ครอบครัวของฝนกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย และรู้สึกอิ่มเอมใจ ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่นี่นั้นถูกโอบล้อมไปด้วยทิวทัศน์งดงาม ภูเขาสูงเสียดฟ้า ปกคลุมด้วยป่าไม้เขียวขจี สายน้ำไหลผ่าน ทุ่งนาอันกว้างใหญ่อากาศเย็นสบาย แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องผ่านหลังคาไม้เรียบง่าย ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย และเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ บรรยากาศอันเงียบสงบของหมู่บ้าน บ้านไม้หลังเล็กกระทัดรัดหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของหญิงสาวรูปโฉมงดงาม มีนามว่ามณี เธอมีเรือนผมสีดำ ยาวหยักโศกสวยงาม ดวงตาสีดำสนิทนั้น เปล่งประกายแห่งความเฉลียวฉลาด ใบหน้าเรียว รับกับประดับรอยยิ้มที่แสนหวาน มณีไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา เธอนั้นมีมนต์วิเศษติดตัว ที่สามารถเนรมิตสิ่งใดก็ได้ แต่มนต์วิเศษนี้มีข้อจำกัด เธอสามารถใช้มันได้เพียงสามครั้งเท่านั้น มณีเก็บมนต์วิเศษนี้เอาไว้ใช้ ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นจริงๆ เธอรู้ดีว่าพลังอันยิ่งใหญ่นี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง เธอจึงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ช่วยเหลือครอบครัวและเพื่อนบ้านด้วยความเมตตา มณีนั่งอยู่ที่แคร่ไม้ เธอกำลังเย็บปักถักร้อยด้วยความตั้งใจ เสียงนกร้องขับขาน กล่อมบรรยากาศภายในบ้านแสนอบอุ่น บ้านนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์จากแจกันที่อยู่บนโต๊ะ มณี เสียงเรียกจากด้านนอกดังขึ้น หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมอง นางพบกับหญิงสาวตัวเล็กๆสองคน ซึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน รอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเธอ มาเล่นกันเถอะ หญิงสาวคนหนึ่งตะโกนพูด มณีวางงานเย็บปักถักร้อยลง เดินออกไปหาเด็กหญิงทั้งสอง เธอร่วมเล่นกับเด็กๆอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อเล่นสนุกได้สักพักหนึ่งแล้ว มณีก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ หน้าบ้านไม้เก่าๆแห่งหนึ่ง พลางก็ครุ่นคิดถึงคำพูดของชายชาราเมื่อวานนี้ เจ้านั้นมีจิตใจที่ดีงาม พลังวิเศษของเจ้าแม้จะใช้จนหมดลงแล้ว แต่เจ้าก็ยังสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยวิธีอื่นอยู่นะ จงใช้ความรู้ ความสามารถ และความเมตตาของเจ้า ช่วยเหลือผู้คนต่อไปเถิด มณีรู้ดีว่าชายชราพูดถูก พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มนต์วิเศษ แต่อยู่ที่ใจของเธอ และเธอก็อดกังวลไม่ได้ ว่าหากเธอไม่มีพลังวิเศษแล้ว เธอจะช่วยเหลือผู้คนได้อย่างไร ทันใดนั้น เสียงฝ่าเท้าของม้าก็ดังใกล้เข้ามา มณีมองไปเห็นชายชราผู้หนึ่ง ลงจากหลังม้าและเดินมาหาเธอ สวัสดี เจ้าคือมณีใช่ไหม ชายคนนั้นเอ่ยถามขึ้น ใช่จ้ะ มีอะไรให้ช่วยหรือ มณีตอบ ข้ามาจากหมู่บ้านหลังเขาฝั่งนู้นน่ะ หมู่บ้านของข้ากำลังประสบภัยแล้ง ผู้คนอดอยาก พืชผลล้มตาย ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้า เลยอยากมาขอความช่วยเหลือ มณีรู้สึกเห็นใจชายผู้นั้น เธอจึงตัดสินใจตามไปดูหมู่บ้านของเขาในทันที มณีเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้ง แสงแดดจ้าสาดส่องลงมา ท้องฟ้าไร้เมฆ ฝุ่นควันฟุ้งกระจายไปทั่ว อากาศแสบร้อนอบอ้าวยิ่งนัก เธอเห็นบ่อน้ำที่แห้งขอด ดินแตกระแหง พืชผักเหี่ยวเฉา ไรนาแห้งแล้งไปทั่วทุกผืน ผลผลิตเริ่มยืนต้นตาย ชาวบ้านต่างมีใบหน้าที่อิดโรย ไร้ซึ่งรอยยิ้มและความสุข เด็กน้อยร้องไห้กันระงมด้วยความหิวโหย มองไปที่ไกลๆ เห็นผู้คนต่างทยอยอพยพกันออกจากหมู่บ้าน มณีรู้สึกใจหดหู่ เธอตัดสินใจใช้พลังมนต์วิเศษในครั้งนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่สอง เพื่อช่วยเหลือหมู่บ้านแห่งนี้ ท่ามกลางทุ่งนาที่แห้งแล้ง มณียืนสงบ เธอยกมือขึ้นไหว้ฟ้า พลางก็ร่ายมนต์คาถาโบราณ เสียงของเธอทุ้มต่ำ เต็มไปด้วยพลัง แสงแดดจ้าสาดส่องลงมา อากาศที่ร้อนอบอ้าว ฝุ่นควันฟุ้งกระจายตามกระแสลม ท้องฟ้าไร้เมฆ ผู้คนก็บ่นพึมพำด้วยความสิ้นหวัง เมื่อคำขอของมณีสิ้นสุดลงทันใดนั้น ท้องฟ้าที่เคยสดใส กลับเริ่มเป็นสีครึ้ม เมฆฝนดำทะมึนก่อตัวขึ้นหนาอย่างรวดเร็ว ลมที่พัดแรง ผู้คนต่างเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ด้วยความหวังในหัวใจ ใบหน้าของทุกคนก็เริ่มค่อยๆมีรอยยิ้ม มณีหลับตาตั้งจิตอธิษฐานหลังท่องคาถาจบ พลังมนต์วิเศษเริ่มไหลเวียนผ่านร่างกายของเธอ ท้องฟ้าคลึ้มดำมากขึ้นเรื่อยๆ เมฆฝนก่อตัวแน่น เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องไปทั่วท้องนภา ฝนเริ่มตกลงมาเป็นสาย ผู้คนต่างเงยหน้ารับน้ำฝนด้วยความดีใจ เด็กน้อยหยุดร้องไห้ ใบหน้าของชาวบ้านเริ่มมีรอยยิ้ม และเต็มไปด้วยความสุข ฝนตกหนักลงมาเรื่อยๆ พื้นดินที่เคยแห้งแล้ง กลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้ง น้ำในบ่อน้ำที่แห้งขอด กลับมาเต็มเปี่ยม ฝูงปลาแหวกว่ายด้วยความดีใจ พืชผักเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ไรนาที่แห้งแล้งแตกระแหง กลับค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมาเขียวขจีอีกครั้ง สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ชาวบ้านในหมู่บ้านยิ่งนัก ทุกคนต่างร้องไห้ปลื้มปริ่มดีใจ ซาบซึ้งที่มณีมาเยือนหมู่บ้านของพวกเขา และช่วยเหลือเขาในวันนี้ ชาวบ้านต่างพากันมาขอบคุณมณี เด็กน้อยตัวเล็กๆ เงยหน้ามองหน้าเธอ และยื่นดอกไม้ที่เพิ่งเบ่งบาน มอบให้แก่เธอ ใบหน้าของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความสุข มณียิ้ม เธอรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนในวันนี้ วันหนึ่ง ในหมู่บ้านของมณี แสงแดดยามบ่ายช่วงหน้าแล้ง สาดส่องลงมาแทบแผดเผา ท้องฟ้าที่ไร้ก้อนเมฆและอากาศที่ร้อนอบอ้าว ฝุ่นควันฟุ้งกระจายไปทั่วทุกขุนเขา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น ผู้คนต่างวิ่งหนีด้วยความตื่นกลัว ไฟป่าลุกลามมาอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักก็ลามเข้ามาในหมู่บ้านของมณี บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เขตป่า เริ่มถูกไฟเผาไหม้ เสียงไม้ลั่นเมื่อถูกไฟเผา ดังสนั่นไปทั่วทุกผืนป่า ผู้คนต่างพากันอพยพหนีตาย เด็กน้อยร้องไห้ด้วยความกลัว ในขณะที่ชุลมุนอยู่นั้น ชาวบ้านก็ต่างช่วยกันหิ้วถังน้ำสาดเข้าไปยังป่าที่ไฟกำลังโหมกระหน่ำ แต่น้ำเพียงน้อยนิดนั่นก็ไม่อาจสู้เปลวไฟที่ใหญ่ยักษ์นี้ให้ดับลงได้ มณียืนมองดูไฟป่าด้วยความกังวล หากเธอใช้มนต์ครั้งสุดท้ายช่วยเหลือเหตุการณ์นี้ ต่อจากนี้ไป มณีจะเป็นเฉกเช่นคนธรรมดา ไม่มีความสามารถพิเศษอื่นใดแล้ว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มณีต้องตัดสินใจเด็ดขาด เจ้านวลสุนัขแม่ลูกอ่อน เห่าดังลั่น มันหันหน้าไปทางป่าละเมาะที่ไฟกำลังโหมเข้ามาใกล้ เสียงลูกสุนัขร้องระงม ดังลั่นมาจากในป่านั้น เจ้านวลกำลังเห่าส่งเสียง เรียกลูกของมันให้ออกมา มันร้องลั่น ทำท่าวิ่งเข้าไปจะช่วยลูกของมัน แต่ด้วยเปลวไฟที่ร้อนระอุ ทำให้มันวิ่งวนไปเวียนมาด้วยความกลัว หากครั้งนี้เราไม่ช่วย จะต้องเกิดการสูญเสียมากกว่านี้แน่ เธอยกมือพนม ร่ายคาถาขอพรครั้งสุดท้าย ให้ฝนตกลงมาเพื่อดับไฟป่าในครั้งนี้ ท้องฟ้าที่เคยสดใส เริ่มเปลี่ยนเป็นสีครึ้ม เมฆฝนดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และกระแสลมที่พัดแรง จากนั้นสายฝนก็เริ่มตกลงมาหาใหญ่ ไฟป่าที่กำลังโหมแรง ค่อยๆเบาลงและดับไปในที่สุด ผู้คนต่างเงยหน้ารับน้ำฝนเม็ดใหญ่ ที่ตกลงมาด้วยความดีใจ เจ้านวลวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะ และกลับมาพร้อมกับลูกสุนัขทั้งห้าตัวที่วิ่งตามมันออกมา มันเห่าใส่มณีด้วยความดีใจ มณีส่งยิ้ม เธอรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนและสัตว์ให้รอดพ้นจากอันตรายนี้ได้ หลายอาทิตย์ต่อมาดูเหมือนว่าจะเป็นวันหนึ่งที่แสนสงบ แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น มณีมองไปเห็นชายวัยกลางคนสองคน วิ่งตรงมาหาเธอ สวัสดี เจ้าคือมณีใช่ไหม ชายคนหนึ่งเอ่ยถาม ใช่จ้ะ มีอะไรให้ข้าช่วยหรือ ข้ามาจากหมู่บ้านฝั่งโน้น ชายคนแรกอธิบาย หมู่บ้านของเราประสบภัยแล้ง ผู้คนอดอยากพืชผลล้มตาย ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้า เลยอยากมาขอความช่วยเหลือน่ะ ข้าเข้าใจท่านนะ แต่ แต่ว่าข้าไม่มีพลังวิเศษเหลือแล้ว อืม ไม่เป็นไร ชายคนแรกพูด ปนสีหน้าที่เศร้าสร้อย ก่อนจะพูดขึ้นต่อ แต่แค่เจ้าช่วยแนะนำวิธีแก้ไขให้เรา เท่านี้เราก็ขอบคุณแล้วล่ะ สิ้นเสียง มณีใช้เวลาครุ่นคิดอยู่นาน ในที่สุดเธอก็พูดขึ้น ข้ามีวิธีช่วยพวกท่านแล้ว แต่ต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากทุกคนด้วยนะ ชายทั้งสองยิ้มร่า พวกเราพร้อมใจกันแก้ไขอย่างสุดความสามารถ มณีมองดูชายสองคนและรู้สึกเห็นใจพวกเขา เธอจึงตัดสินใจช่วยเหลือพวกเขาจากปัญญาของเธอเอง ฟังนะ วิธีแก้ปัญหาภัยแล้ง คือเราต้องสร้างระบบชลประทาน เพื่อบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่มันต้องใช้เวลาและแรงงานจากทุกๆคน ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นัก แต่ในระยะยาว ข้าว่ามันช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะ ชายสองคนพยักหน้า ได้เลยพวกเรายินดีรับฟัง ดีจ้ะ งั้นเรามาลงมือกันเถอะ มณีใช้เวลาหลายวันสอนวิธีการสร้างระบบชลประทานให้แก่ชาวบ้าน ทุกคนต่างช่วยเหลือกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง ในที่สุดระบบชลประทานก็สำเร็จลุล่วง คลองส่งน้ำถูกขุดขึ้น ช่วยให้น้ำไหลไปทั่วถึงทุกสวนไร่นาในหมู่บ้าน ชาวสวนได้ใช้น้ำรดพืชผักผลไม้ ส่งผลให้ผืนดินชุ่มชื้น พืชผลกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ชาวบ้านต่างดีใจ ต่างพากันขอบคุณมณีที่ช่วยเหลือพวกเขา เจ้าคือวีรสตรีของพวกเราจริงๆ ชาวบ้านตะโกนยกย่องสรรเสริญ มณียิ้ม รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนจากปัญญาของตนเองครั้งแรก นี่ไม่ใช่พลังของข้าเพียงคนเดียวหรอกนะ แต่มันคือพลังของพวกเราทุกคนต่างหาก พลังของความร่วมมือ พลังของความอดทน และเป็นพลังของความศรัทธา มณีพูดด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ